มาเร็ว มาถ่ายกัน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรกับบอสจะไปเที่ยวที่ภูเรือกันค่ะ วันนี้เราใช้เส้นทางจากอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก วิ่งมาที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ วันนี้ท้องฟ้าสดใส อากาศเป็นใจต่อการเที่ยวมาก เมื่อเข้าเขตจังหวัดเลย เราก็เจอผีตาโขนต้อนรับทันที ก่อนจะขึ้นไปบนยอดภูเรือเราก็แวะไหว้พระที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง วัดสวยขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของจังหวัดเลย เป็นวัดที่มีโบสถ์และพระพุทธรูปสร้างจากไม้สักสวยงามอลังการมากๆค่ะ นอกจากนั้นยังมีประติมากรรมพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินด้วยสวยไม่แพ้กันค่ะ ที่วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนเขาทำให้สามารถมองเห็นวิวอำเภอภูเรือได้สวยที่สุดแห่งหนึ่งเลย หลังไหว้พระเสร็จเดินทางกันต่ออีกไม่กี่นาทีก็มาถึงอุทยานแห่งชาติภูเรือแล้วค่ะ เพราะว่าทางขึ้นอุทยานอยู่ด้านหลังวัดเลย เมื่อเข้ามาเราจะเจอจุดบริการนักท่องเที่ยวกันก่อนค่ะ ตรงนี้มีลานกางเต็นท์และคาเฟ่ให้บริการด้วยนะ ขับรถจากจุดบริการนักท่องเที่ยวขึ้นไปประมาณ 5 กิโลเมตร ก็จะมาถึงลานจอดรถบนยอดภูเรือค่ะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมาก แพรชอบจัง
โอเคค่ะ จ่ายค่าเข้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่าเข้าอุทยานแห่งชาติภูเรือนะ ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวคนละ 40 บาท แล้วก็รถยนต์ 1 คันนะคะ คันละ 30 บาท เรามากัน 2 คนก็ 110 บาท ทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูเรือเนี่ย อยู่ใกล้ๆกับวัดเลยนะ วัดภูเรือมิ่งเมืองเมื่อกี้
วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง
<laughs> วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองขอโทษค่ะ
อืม
โอเค อุ้ยเข้ามาสวยมากทุกคนมันเป็นป่าสน
เขียวมาก
นี่ใช่ สวยมาก ขออนุญาตกางร่มค่ะทุกคน แดดร้อนมากแต่อากาศเย็นนะ
เมื่อขึ้นมาถึงลานจอดรถจะมีรถสองแถวให้บริการพาขึ้นไปบนยอดเขาค่ะ ค่าบริการคนละ 20 บาท แต่ถ้าใครอยากจะเดินก็ได้นะ ประมาณ 1 กิโลเมตร และแน่นอนค่ะว่าคนขยันอย่างเราก็ต้องเลือกขึ้นรถแน่นอน
26 องศา โอเค ขึ้นมาถึงแล้ว
ลงค่ะ
ไป
เด็กใส่หมวกเดินลงไปทางนู้นค่ะไปดูยอด
ถึงแล้ว โอ้โห วิวสวยมาก นี่เดี๋ยวพามาดูนี่ค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ นี่คือเที่ยงเลยปะ
เออ ใช่
เที่ยงเลยเนาะ 26อ๋อ
เออ yeah
โอเค
Take photo.
26 องศาค่ะทุกคน แล้ววิวสวยมาก ข้างหลังเป็นภูเขา
Okay, one, two, three.
โอเค มาเร็ว พอดมาถ่ายกัน
ถึงแล้ว
<laughs> ถึงแล้วภูเรือ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนยอดภูเรือกันค่ะ ข้างบนสวยมาก เมื่อกี้ตอนแรกตัดสินใจแพ้กะว่า เฮ้ยไม่อยากนั่งรถอะเพราะว่ามันแค่1 กิโลเอง เดินเอาแบบชิลๆบรรยากาศก็ได้ แต่พอนั่งรถมาแล้วก็คิดว่า เออ ดีแล้วที่นั่งขึ้นมา เพราะว่ามันสูงมากทุกคนมันขึ้นมาสูงมาก ขากลับจะเดินลงก็ไม่เดินแล้ว จะนั่งรถลงไป <laughs> คนละ 20 บาทนะคะ คิดว่าน่าจะเที่ยวละนะ ไม่ใช่ไปกลับ
ยอดภูเรือเป็นจุดที่สูงที่สุดในเขตอุทยานแห่งชาติภูเรือ อยู่สูงประมาณ 1,365 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง เป็นหน้าผาสูงชัน พื้นที่โดยรอบปกคลุมด้วยป่าสนเขา ทั้งสนสองใบและสนสามใบ สลับกับลานหินธรรมชาติ สามารถมองเห็นทัศนียภาพที่สวยงามได้รอบด้าน บนยอดภูเรือยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนาวาบรรพต ซึ่งชาวภูเรืออัญเชิญมาจากอยุธยาด้วย ยอดภูเรือเป็นที่ราบกว้างใหญ่ มีต้นสนขึ้นสลับซับซ้อน มีหน้าผาที่สูงชัน เป็นลักษณะผาชะโงก ยื่นออกมาเหมือนหัวเรือสำเภาใหญ่ จึงได้ชื่อว่าภูเรือค่ะ
ตรงนั้นมองเห็นอะไรก็ไม่รู้ด้วย กระพริบวิบวับวิบวับมองเห็นปะในกล้องน่าจะไม่เห็น
เดินมา เห็นอยู่กระพริบวิบวิบ
เห็นปะ เออมันคืออะไรไม่รู้อะ
อืม
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันค่ะ ไปเอารถแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงที่ลานหินเต่า อีกหนึ่งจุดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปสแตมป์กัน สวยมาก เหมาะกับการแบบเนี้ยวันหยุดยาวมาเที่ยว
มันอยู่ยาวคนก็ยังไม่ค่อยเยอะนะ
วนไปเลย ใช่ วนไปเลยเพชรบูรณ์เลย ไปเลยค่ะ สวยมาก วิวสวยมาก ทุกคนดูสิ นี่
ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม
เป็นลานจอดรถที่วิวสวยมาก
ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ แต่ว่า
เห็นเห็น
ภูเขาวิวสวยมาก
ใช่
ใช่ แล้วก็ ตรงนี้ก็ห้องน้ำก็สะอาดนะ มีห้องน้ำที่ลานจอดรถด้วยสะอาดเลย แล้วก็ตรงนี้เหมือนมีเป็นเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้ก็คืออ่างน้ำที่เอาไว้ใช้น่าจะเป็นประปาที่ลงไปเนี่ยแหละ
บ่อน้ำหรอ อ๋อ ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
วิวญี่ปุ่นนะ
เออ ก็สวยอยู่นะ
ไปสแตมป์เล่มกันค่ะ สแตมป์เสร็จแล้วค่ะทุกคน ภูเรือน่ารักมากเลย พี่เจ้าหน้าที่เซ็นลายเซ็นให้เป็นรูปหินเต่า <laughs> ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปภูหินร่องกล้ากันต่อ บอสอยากไป บอสคิดถึงน้องแมวที่นั่น แล้วก็เดี๋ยวจะพาขากลับจะพาไปแวะที่ คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้เปิดไหม ขออุบชื่อไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าไปถึงแล้วรับรองว่าสวยมาก
ออกจากภูเรือระหว่างทางเราก็แวะซื้อแก้วมังกรจากชาวสวนที่มาตั้งขายริมทางกันค่ะ ราคาถูกมาก อย่างเจ้าที่แพรซื้อเนี่ย ขายอยู่ที่ 12 กิโล100 บาท แล้วผลยังสดๆอยู่เลย ใครที่มาเที่ยวช่วงนี้แวะมาอุดหนุนชาวบ้านกันได้นะคะ แพรซื้อกลับมาฝากที่บ้านแล้วก็ทานเองด้วย เนื้อดีหวานฉ่ำเลย
ตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปกันที่ภูหินร่องกล้า แพรแวะซื้อขนมครกจากในปั๊มน้ำมันมาเนี่ย1กล่องนี้นะคะ มีประมาณ8 ถึง 10 คู่อ่ะ20 บาท ถูกมากไม่รู้ว่าแม่ค้าเอาอะไร ขายเอาสังคม แล้วอร่อยด้วยนะทุกคน
ใช่อร่อยมาก
แบบว่ามันแบบว่ากินตอนร้อนๆมันจะแบบว่าแป้งข้างนอกมันกรอบๆใช่ไหมคะแล้วก็กะทิข้างในก็ค่อนข้างหวานมัน ถือว่าทำดี 20 บาท แต่ว่าเขาไม่ได้แบบมีหน้าให้เลือกเยอะนะ ก็จะเป็นแค่แบบหน้าต้นหอมธรรมดา อร่อย
จะบอกทุกคนว่าเราไปตามทางที่อากูแผนที่บอกค่ะ ซึ่งระยะทางน้อยกว่าทางปกติที่เรามาเนี่ยประมาณ 20 กิโลเมตร ซึ่งมันก็ไปถึงภูหินร่องกล้าจริงๆนะคะ แต่ว่า <laughs> อยู่กรุงเทพนั่งกินข้าวดีๆก็ดีอยู่แล้ว
ถนนดีมีเซเว่นนะคะทุกคน
ทางดีนะ แต่ถ้าเลือกได้ไม่ต้องมา
<laughs> ว้ายบอสก็เวอร์จริงๆ ถนนดีถนนไม่ได้แย่เลยค่ะ เพียงแค่มันไม่ใช่เป็นถนนลาดยางตลอดเส้นก็จะมีแบบคอนกรีตสลับลาดยางอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่มันอาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อนิดหน่อยเพราะว่าโดนน้ำเซาะไป แต่จริงๆโอเคเลยนะ ไม่ได้แย่ทุกคน เรามาถึงอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจริงๆ
ไม่ บอกทุกคนว่าย้อนกลับไปนะรถเล็กอย่ามา
แต่ดูทางดิ เอาไหม
รถเล็กอย่ามา
แพรว่า
รถเล็กอย่ามา
คือถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะมาได้แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ไม่เอาไม่มาดีกว่า
รถเล็กอย่ามาดีกว่า
คือตอนเนี้ยเราเหลือทางอีกจิ๊ดนึงสุดใจแล้วว่าเราจะไปถึงไหมอะคะ แต่แบบว่ามันเสี่ยงที่แบบว่ารถ
ขูด
ขูดมาก เออ แล้วมันเป็นแบบว่า เป็นทางดินอะทุกคนขึ้นเนินอะ
มันเป็นหลุมร่องใหญ่มันเหมือนหลุมทางน้ำแบบน้ำซ้ออ่ะ
นี่ ใช่ใช่มันประมาณเนี้ย
คือถ้ารถเก๋งลงอาจจะติดได้อ่ะต้องขับแบบ
โอ้โห
ระวังมากอ่ะ
ป้ายยิ่งใหญ่มาก ป้ายนี้คงไม่ค่อยมีใครมาทางเนี้ย อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตุกให้บอสปิ้ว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  เก่งมากค่ะ ใครจะไปคิดว่าเราจะมาได้ สรุปว่าแพรกับบอสไม่ได้ไปต่อในทางที่ Google Map แนะนำนะคะ สรุปว่าเราก็ขับรถย้อนออกมา เพราะว่าถามพี่ที่เขาเป็นชาวบ้านในนั้นแล้วอ่ะเขาบอกว่าถ้าเข้าไปอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นออฟโรดหรือรถยกสูงเท่านั้นที่จะเข้าได้ แล้ววันนี้เราเอาคันเล็กมานะ ก็เลยต้องย้อนกลับออกมาทางเดิมนะคะ แล้วก็เราก็เลยเลือกที่จะใช้เส้นทางจากด่านซ้ายนะคะ แล้วก็ไปกันที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ทุกคนจะไปขึ้นทางภูทับเบิกกัน แต่คิดว่าอาจจะไม่ได้เข้าไปในอุทยานแล้วแหละ คิดว่าน่าจะเข้าไม่ทันนะคะ แต่ว่าจะไปคาเฟ่นะคะ ชื่อว่าม่อนซ่อนแก้วคาเฟ่ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับวัดผาซ่อนแก้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปทันไหม
มาถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนแรกแพรเข้าใจว่าเขาอยู่ตรงวัดผาซ่อนแก้ว แต่จริงๆแล้วอยู่ตรงตลาดชาวดอยที่ขายของฝากนะคะ ซึ่งร้านเขาน่ารักมากค่ะ เป็นร้านเล็กๆ แต่จัดสวนหน้าร้านได้สวยมาก แล้วเรามาถึงกันเกือบ 5 โมงแล้วค่ะ ภายในร้านเนี่ยคนรอคิวถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ คิดว่าคงจะไม่ทันเราก็เลยไม่ได้อุดหนุนร้าน ไว้โอกาสหน้าจะมาใหม่ ออกจากร้านมาเราก็เลยไปเดินดูตลาดกันสักหน่อยค่ะ ของขายเยอะเลย มีทั้งผักผลไม้และเสื้อผ้าของใช้ต่างๆนะ ซึ่งจริงๆ หลังตลาดตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่มองเห็นวัดผาซ่อนแก้วนะคะ เราเองก็ตั้งใจจะมาคาเฟ่ถ่ายรูปตรงนี้แหละ แต่ว่าคนเยอะมากๆ และเวลาเราน้อยค่ะ สู้ไม่ไหว เดินมาเกือบสุดทางร้านค้าเราก็บังเอิญเจอร้านนี้ค่ะ โมเดลกาแฟสด ดูลาดราวแล้วไม่มีคน เราก็เลยแวะซะหน่อย ภายในร้านก็มีที่นั่งเยอะนะคะ มีบันไดขึ้นไปชั้นลอยด้วย วิวของร้านก็มองเห็นวัดผาซ่อนแก้วเช่นกันค่ะ เมนูเครื่องดื่มที่เราสั่งคือชาเย็นกับอะโวคาโดนมสดน้ำผึ้งปั่นค่ะ อร่อยใช้ได้เลย ถึงวันนี้ทริปเราจะผิด plan ไปสักหน่อย แต่การได้มามองวิวภูเขาสวยๆแบบนี้ก็ช่วยเยียวยาหัวใจได้เยอะเลยค่ะ ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาแก้ตัวใหม่ วันนี้คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนดอกไม้น่ารักมาก เอาขึ้นไปด้วย นี่คือวิธีการถ่ายรูปกับดอกไม้ที่ถูกต้อง
อุ๊ยต้องเรื่องละ
มันระวังตก สวยนะ เอาจริงๆ คือถ้าไม่ซีเรียสไม่ได้ขับรถที่มันแบบว่า มันเตี้ยๆต่ำๆมา มันก็จะแบบว่า เฮ้ย ชิวๆอ่ะเป็นทางแบบว่าน่าสนใจ
มีคันหลังตามมาด้วยนะให้ดูคันหลังตามมาด้วย ค่อยๆมาเหมือนกัน
เออนี่มีคันหลังมานะคะทุกคน
สภาพไม่ต่างกันเลย รถเก๋ง เออ
อย่าไว้ใจ Google Map
Google Map เล่นเราแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมานะคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวน ฝากกดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ช่องของแพรเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ